ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ศรีสุวรรณตบทรัพย์อธิบดีกรมข้าวนะครับยุบสมาคมโลกร้อนปิดประตูจดทะเบียนตั้งใหม่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าข่าวนะครับที่เป็นกระแสนะครับกำโด่งดังและอื้อฉาวตอนนี้ที่เราต้องจับตานะครับเรื่องของคุณศรีสุวรรณเนี่ยว่าไปตบทรัพย์จริงหรือเปล่านะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้ข่าวที่ออกมาตามข้อมูลข่าวสารตามที่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมาให้ข้อมูลเนี่ยนะครับว่าคุณศรีสุวรรณทำซึ่งแน่นอนครับว่าคุณศรีสุวรรณก็ได้ทำการประกันตัวและก็ไปต่อสู้คดี ซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นข้อกล่าวหาซึ่งคุณศรีสุวรรณจะทำจริงหรือไม่ทำจริงอันนี้เราไปว่ากันตามกระบวนการยุติธรรมนะครับว่ากันไปนะครับและอีกประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งผมอยากให้ประชาชนได้จับตาและประเด็นนี้ก็คือว่าประเด็นเนี้ยว่านะครับ เจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการที่คุณศรีสุวรรณเนี่ยนะครับที่บอกข่าวออกว่าคุณศรีสุวรรณไปตบทรัพย์เนี่ยกระทำความผิดจริงหรือเปล่าถ้าไม่ได้กระทำความผิดจริงนะครับทำไมถึงยอมจ่ายเงินหรือมีการกระทำความผิดแล้วคุณศรีสุวรรณเรียกแล้วเรียกอีกเรียกแล้วเรียกอีกจนเกิดเขาเรียกว่าคือเขาเรียกว่าอะไร เรียกจนมากเกินไปอะนะครับถ้าสมมติเรียกมาแค่นี้แล้วจบก็คือจบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มีการเรียกแล้วเรียกอีกเรียกแล้วเรียกอีกหรือเปล่าจึงถึงทนไม่ได้ถึงได้ออกมาแฉเรื่องนี้นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่าผมให้ตั้งข้อสังเกตว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยเป็นนักร้องไม่ได้เป็นหน่วยงานราชการไม่ได้เป็นอะไรด้วยเป็นคนที่ไปร้องเรียนเรื่องนั้นเรื่องนี้ถูกต้องไหมและเป็นประชาชนนะครับโดยใช้นะครับสมาคมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปร้องเรียนถ้าเกิด หน่วยงานราชการหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยที่โดนร้องเรียนเนี่ยไม่ได้กระทำความผิดอย่างนั้นจริงๆไม่ได้มีมูลความผิดจริงๆก็ไม่ต้องกลัวอะไรใช่หรือเปล่า ทำไมต้องกลัว ทำไมต้องกลัวถ้าไม่ทำความผิดแล้วถ้าไม่กระทำความผิดเนี่ยก็สามารถดำเนินคดีกับคุณศรีสุวรรณได้ใช่หรือเปล่า นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากให้แยกเป็น2ประเด็นประเด็นที่คุณศรีสุวรรณโดนข้อหานะครับโดนแจ้งข้อกล่าวหาว่าตบทรัพย์ก็ว่ากันไปจะตบทรัพย์หรือไม่ตบทรัพย์แต่อีกอันนึงนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นปปปปปชหรือปปทต้องไปตรวจสอบว่ามีการทุจริตจริงหรือเปล่ามีข้อมูลอะไรหรือเปล่ามีการทุจริตจริงไหมทำไมถึงได้มีเหตุการณ์ที่นี้ไม่ใช่วันนี้มาเล่นเรื่องนี้อย่างเดียวแล้วปล่อยให้เจ้าหน้าที่ที่ทุจริตคอร์รัปชันจริงๆปล่อยลอยนวลนะครับผมไม่ได้บอกนะครับว่าเจ้าหน้าที่ที่โดนคุณศรีสุวรรณตบทรัพย์เนี่ยทำผิดจริงแต่ให้ไปตรวจสอบว่าผิดจริงหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆนะครับงานนี้ก็น่าจะหนักนะครับคุณศรีสุวรรณเพราะว่าหลักฐานที่ออกมาก็แน่นพอสมควรแต่ก็อย่างที่บอกว่าศาลยังไม่ตัดสินถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์ ศรีสุวรรณตบทรัพย์อธิบดีกรมข้าวยุบสมาคมโลกร้อนปิดประตูจดทะเบียนจัดตั้งกลายเป็นประเด็นอื้อฉาวเมื่อศรีสุวรรณจรรยาถูกปปชปปปปปทสนธิกำลังตะครุบตัวคาหนังคาเขาคาบ้านพักย่านปทุมธานี ข้อหาเรียกรับเงินจากอธิบดีกรมการค้าข้าวจำนวน3ล้านบาทกบข่าวฉาวนักการเมืองชี้ช่อข้าราชการช่อฉนมิตรนะครับศรีสุวรรณจรรยานักร้องเรียนนักการเมืองข้าราชการระดับสูงตัวยงสร้างวีรกรรมโชคโชนในการยื่นตรวจสอบนักการเมืองตั้งแต่หัวหน้าพรรคการเมืองนายกรัฐมนตรีจนถึงผู้ว่ากทมจนโดนออกอาวุธเข่าหมัดศอกมาแล้วในข้อหาเห็นต่าง ศรีสุวรรณยังเคยโดนเพิกถอนคำสั่งจดทะเบียนนะครับจัดตั้งบริษัทสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 256 ขณะนั้นพี่ศรีเป็นผู้ก่อตั้งอุปนายกและเลขาธิการสมาคม เนื่องจากความปรากฏต่อนายทะเบียนสมาคมประจำกรุงเทพมหานครว่าสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยยื่นคำขอจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตราที่ 81 จึงได้มีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งรับจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน 256 ประกาศในทะเบียนสมาคมประจำกรุงเทพมหานครเรื่องการเพิกถอนรับจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมระบุ ทั้งนี้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 81 กำหนดว่าการขอจดทะเบียนสมาคมนั้นให้มีผู้ที่จะเป็นสมาชิกของสมาคมจำนวนไม่น้อยกว่า 3 คนร่วมกันยื่นคำร้องขอเป็นหนังสือต่อนายทะเบียนแห่งท้องที่ที่สำนักงานใหญ่ของสมาคมจะจัดตั้งขึ้นพร้อมกับแนบข้อบังคับของสมาคมรายชื่อที่อยู่และอาชีพของผู้ที่เป็นสมาชิกไม่น้อยกว่า 10 คนและรายชื่อที่อยู่และอาชีพของผู้ที่จะเป็นกรรมการของสมาคมนะครับกับคำขอด้วย คำสั่งนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครที่ 1015 นะครับทับ256 เรื่องเพิกถอนคำสั่งรับจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยระบุถึงเหตุผลการเพิกถอนจดทะเบียนสมาคมว่าข้อเท็จจริงปรากฏภายหลังจากการจดทะเบียนสมาคมว่าบุคคลที่มีรายชื่อปรากฏในรายชื่อนะครับที่อยู่และอาชีพของผู้ที่สมัครนะครับสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจำนวน 3 คนให้ถ้อยคำยืนยันสอดคล้องตรงกันว่าไม่เคยเป็นสมาชิกของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยแต่อย่างใด และมีรายชื่อในบัญชีจำนวน 2 รายให้ถ้อยคำยืนยันสอดคล้องกันว่าไม่เคยเข้าร่วมการประชุมคณะผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยครั้งที่ 1/2551 เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2551 เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2551 นะครับการนำรายงานการประชุมดังกล่าวแนบยื่นเป็นเอกสารประกอบคำขอจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมต่อนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครนั้นบุคคลดังกล่าวมิได้รู้เห็นเป็นอย่างใดศรีสุวรรณยังอยู่ในสมาคมร้องเรียนและยังมีชื่ออยู่ในสมาคมต่อต้านภาวะโลกร้อนและเป็นทั้งคนก่อตั้งและนายกสมาคมโดยมีการก่อตั้งอีก2คนคือนายวีระชมพันธ์และว่าที่ร้อยตรีสมชายอามีน คณะกรรมการนะครับสมาคมประกอบไปด้วยนะครับนายศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยเป็นนายกสมาคมนายวีระชมพันธ์อุปนายกคนที่1นายไพศาลนาววาทองอุปนายกคนที่2นายชัชวรรณรัตน์นะครับไพศาลกรรมการและนายทะเบียนนายอนุกูลมาเพชรกรรมการและปฏิคม นางสาวธัญรัตน์ราสากรรมการและประชาสัมพันธ์นางสาวเมธาวียิ่งถาวรกรรมการและเหรัญญิกว่าที่ร้อยตรีสมชายอามีนกรรมการและเลขาธิการสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสมาคมได้แจ้งต่อทะเบียนได้9ข้อ ซึ่งกิจกรรมส่วนใหญ่ของสมาคมระบุว่าเป็นการส่งเสริมรณรงค์อบรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโดยระบุ9ข้อ9ระบุว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่อย่างใด ข้อ 9 ไม่ยุ่งเกี่ยวต่อการเมืองแต่อย่างใดนะครับโดยจดแจ้งว่ามีสำนักงานใหญ่สมาคมอยู่เลขที่ 686/802 อาคารเดอะเซนต์ทาวเวอร์คอนโดชั้น 8 ซอยนะครับรัชดานิเวศ 24 ถนนประชาอุทิศแฝงสามเสนนอกเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครแม้ว่าศรีสุวรรณจะยังเป็นผู้บริสุทธิ์จนฝ่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดแต่ก็สุ่มเสี่ยงที่จะถูกเพิกถอนการจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมอีกครั้งและอาจจะไม่สามารถกลับมาจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมได้ตลอดไป ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 102 ระบุว่าให้นายทะเบียนมีอำนาจสั่งเพิกถอนชื่อสมาคมออกจากการจดทะเบียนได้ในกรณีต่อไปนี้ เมื่อปรากฏในภายหลังจากการจดทะเบียนว่าวัตถุประสงค์ของสมาคมขัดต่อกฎหมายและศีลธรรมอันดีของประชาชนหรืออาจเป็นภัยพยันอันตรายต่อความสงบสุขของประชาชนหรือความมั่นคงของรัฐและนายทะเบียนได้สั่งการแก้ไขแล้วแต่สมาคมไม่ปฏิบัติตามระยะเวลาที่นายทะเบียนกำหนด เมื่อปรากฏว่าการดำเนินการของสมาคมขัดต่อกฎหมายหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน หรืออาจจะเป็นภัยอันตรายต่อความสงบสุขของประชาชนหรือความมั่นคงของรัฐ เมื่อสมาคมหยุดดำเนินกิจการติดต่อกันตั้งแต่2ปีเมื่อสมาคมหยุดดำเนินกิจการติดต่อกันตั้งแต่2ปีขึ้นไปเมื่อปรากฏว่าสมาคม ให้หรือปล่อยให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่กรรมการของสมาคมเป็นผู้ดำเนินกิจการของสมาคมเมื่อสมาคมมีสมาชิกเหลือน้อยกว่า10คนมาเป็นเวลาติดต่อกัน2ปีนะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับว่าวันนี้ สมาคมของคุณศรีสุวรรณนะครับที่โดนยุบไปแล้วก็คือสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับที่โดนยุบไปโดยคุณนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะครับหรือ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยได้ทำการไปยื่นและทำการยุบสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับซึ่งแน่นอนครับเมื่อ ยื่นยุบไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณศรีสุวรรณก็ได้ไปจดทะเบียนใหม่นะครับเป็นจดทะเบียนใหม่นะครับแล้วใช้ เขาเรียกว่าพอหลังจากจดทะเบียนแล้วก็เอาตรงเนี้ยมา ทำการร้องเรียนในฐานะคือ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นอะไรที่แปลกมากก็คือสมาคมต่อต้านภาวะโลกร้อน นะครับอีกอันนึงนะครับแล้วก็มีสมาคมอะไรของแกนะที่แกเอามาทำตรงนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องตรวจสอบก็อย่างที่บอกว่าวันนี้คุณศรีสุวรรณคุณเจ๋งดอกจิกและอดีตผู้สมัครสสรวมไทยสร้างชาติเป็นผู้ถูกกล่าวหาตามกฎหมายทั้งหมดยังไม่ได้มีความผิดนะครับยังอยู่ในขั้นตอนของกล่าวหาก็ต่อสู้คดีกันไปนะครับผิดก็ว่ากันตามผิดถูกก็ว่ากันตามถูกสิ่งที่คุณศรีสุวรรณไปร้องเรียนหน่วยงานต่างๆนะครับมันก็เป็นผลดีกับประเทศชาติและกับประชาชนแต่สิ่งที่คุณศรีสุวรรณถ้าทำจริงตามนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็อย่างที่บอกว่าวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องทำการสืบค้นว่าจริงๆแล้วคุณศรีสุวรรณทำผิดนี้เรื่องนี้หรือเปล่าและนะครับ ข้าราชการนะครับที่นะครับจ่ายเงินให้คุณศรีสุวรรณเนี่ยมีการทุจริตมีการคอร์รัปชันหรือเปล่านะครับไม่ได้ยืนยันนะครับว่าทำจริงหรือไม่แต่ต้องทำการตรวจสอบเพื่อให้ประชาชนคลายข้อสงสัยเพราะอย่างที่ผมบอกว่านะครับสำหรับผมเองผมก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้าเราเนี่ยนะครับเป็นข้าราชการนะครับแล้วเราไม่กระทำความผิดอะไรเลยนะครับแล้วโดนนักร้องเรียนมาข่มขู่เอาเงินเราจะจ่ายทำไมเราจะให้ทำไมก็ในเมื่อเราไม่กระทำความผิดสักอย่างเดียวทำไมจะต้องกลัวที่จะโดนไปร้องก็ไปร้องสิครับเราไม่ได้ทำความผิดนะครับกลัวการไปออกสื่อทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงก็ใช้กฎหมายจัดการดิครับนะครับเพราะกฎหมายในเรื่องของการทำให้หมิ่นประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จมันก็มีอยู่แล้วนะครับทำไมไม่ใช้ตรงนี้ทำไมถึงได้ยอมจ่ายเงินหรือมีการกระทำความผิดจริงเลยยอมจ่ายเงินแต่จ่ายเท่าไหร่ก็ไม่พอ ก็เลยต้องออกมาร้องหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งข้อคำถามและตั้งข้อสังเกตต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำความจริงตรงนี้ให้ปรากฏประชาชนก็คงต้องติดตามเรื่องนี้ต่อไปอย่างที่ผมบอกผิดก็ว่ากันตามผิดสิ่งที่ดีก็ว่ากันเป็นสิ่งที่ดีแยกเป็นประเด็นประเด็นนี่คือสิ่งที่อยากจะสะท้อนให้ทุกคนได้เห็นว่าวันนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยนะครับเมื่อทำผิดแล้วทุกอย่างผิดไปหมดไม่ใช่ ทีละเคสทีละเคสทีละเคสสิ่งที่ดีก็คือดีผิดก็คือผิดไม่ดีก็คือไม่ดีต้องแยกออกจากกันมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ